สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตงานก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดสาม เราจะเริ่มต้นจาก อำเภอคำเขื่อนแก้ว ขณะนี้นะครับเรากำลังออกจาก ตัวอำเภอนะครับเริ่มต้นจาก สามแยก อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับขณะนี้เรากำลังจะผ่านตัวอำเภอ การอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนที่หก ห่างจากการอัปเดตครั้งที่ห้าอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เราจะได้มาอัปเดตงาน ก่อสร้างต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ห่างกันอยู่สามเดือนความคืบหน้าเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ การก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับเริ่มต้นจากอำเภอคำเขื่อนแก้ว ไปที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เราก็เริ่มต้นอัปเดต จากสามแยกอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ การก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับเริ่มต้นจากอำเภอคำเขื่อนแก้ว ไปที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เราก็เริ่มต้นอัปเดต จากสามแยกอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ เราไปกันต่อนะครับ ขณะนี้เรากำลังออกจาก ตัวอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอมหาชนะชัย เส้นทางเส้นนี้นะครับแอดมินก็ได้อัปเดต ตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดนะครับทางเส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่ ถือว่าเป็นทางลัดนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่เราจะเข้ากรุงเทพหรือทางไปทางทิศตะวัน ไปทางตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ระยองตราดนะครับหรือจะวิ่งเข้าในตัวกรุงเทพก็ได้ โดยเส้นทางเส้นนี้สองศูนย์แปดสามนะครับจะวิ่งมาจาก ยโสธรหรือมุกดาหาร หรืออีสานตอนบนนะครับ เยื้องๆทางหรือว่าจากนครพนม ที่จะ มีความจำเป็นจะต้องไปทางภาคตะวันออก หรือกรุงเทพนะครับก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ ซึ่ง เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่าง ทางหลวงหมายเลขสองสาม หรือมุ่งหน้าที่จะไปจังหวัดมุกดาหารหรือนครพนมนะครับ เป็น เป็นเส้นทางขนส่งนะครับ เชื่อมต่อจาก ทางหลวงหมายเลขสองสองหกนะครับที่เริ่มต้นมาจากจังหวัดนครราชสีมา เส้นนี้ก็จะไปสิ้นสุดที่อำเภอวารินนะครับแล้วก็จะมา แยกกันที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ตามที่เราจะมุ่งหน้าต่อไป ในขณะนี้นะครับ แต่การแต่การก่อสร้างช่วงนี้เป็นช่วงสั้นๆนะครับ ก็ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรสิบสองกิโลเมตรนะครับ สภาพการก่อสร้างที่เราเห็น ก็เป็นการบดอัดไหลทางนะครับ วันนี้ท้องฟ้า เป็นใจนะครับท้องฟ้าเปิดคือไม่มืดครึ้มมีเมฆฝน นะครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณเที่ยง ที่เราผ่าน มาก็มีการบดอัดไหลทางและที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นการเทคอนกรีตนะครับ เพราะว่าสอง สองข้างทางก็เป็นเป็นบริเวณที่ราบลุ่มของจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นลุ่มแม่น้ำชีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสองข้างนี้ ถ้าฝนตกหนักๆก็จะมีน้ำท่วม นะครับ ที่เราเห็นก็จะมีการเทคอนกรีตสองข้างทาง ระยะทางก็สิบสองเมตรกว่าๆระยะทางก็สิบสองกิโลเมตรกว่าๆนะครับ เราอัปเดตครั้งนี้ก็คงจะ เห็นผลงานการก่อสร้างทางที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับคือ เพราะว่าเราถ่ายทำวันนี้ก็ห่างจากคราวที่แล้วก็อยู่สามเดือน บางช่วงบางตอนที่เราเห็นนะครับ ถ้าเป็นเขตชุมชน ก็จะมีการเท เป็นการลาดยางแล้วสีช่องจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากโครงการใหม่ จะเป็นการก่อสร้างแบบ แบบไหนนะครับก็คือ จะเป็นลาดยางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้หรือจะเป็นแบบก่อสร้างใหม่ก็คือเป็นการเทคอนกรีตนะครับ อันนี้เป็นเขตชุมชนที่มีการลาดยางแล้ว มามาถึงช่วงนี้นะครับ เป็น ก็จะเป็นตอน ที่มีการก่อสร้างอยู่อีกช่วงหนึ่ง นะครับก็มีการบดอัด ไหลทาง ด้วยดินถมนะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ทางหลวง สองศูนย์แปดสามนะครับก็เริ่มต้นจากแยก อำเภอคำเขื่อนแก้วมาที่อำเภอมหาชนะชัยผ่านไปที่อำเภอราศีสไลย แล้วก็ไปสิ้นสุด หรือบรรจบกับทางหลวงหมายเลขสองสองหกนะครับ ระยะทางก็ ประมาณ คร่าวๆนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ช่วงนี้ก็จะมีการ อัดหินลูกรังนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆ นะครับ ของเดือนกันยายนคือไม่มี ฝนตกนะครับเพราะว่าเดือนกันยายนก็ ถ้าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการบดอัดหินลูกรัง ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับหรือนักท่องเที่ยวนักเดินทาง ที่ถ้าใครมาเส้นนี้ก็ ก็ดีถือว่าดีนะครับเป็นเส้นทางหลักอีกเส้นทางหนึ่ง ที่เราจะต้องเดินทาง มุ่งหน้าไปที่กรุงเทพหรือทางภาคตะวันออกนะครับ ไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสองสองหก ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์และนครราชสีมา ต่อจากนั้นเราก็จะไปที่ถนนมิตรภาพ นครราชสีมาไปที่ สระบุรีนะครับไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ก็คือถนนพหลโยธินแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้ก็มี มีการเท หรือว่าลาดยางแล้วนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะมี ถ้าเป็นบริเวณพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำนะครับบริเวณ ที่อื่นก็คงจะมีน้ำน้ำท่วม ขังนะครับเขาเรียกว่าฤดูน้ำหลากใช่ไหมครับ แต่ขณะนี้เราก็มาถึงช่วง วิทยาลัย เทคโนโลยี และเกษตรกรรม ของจังหวัดยโสธรนะครับซ้ายมือของเรา หรือเขาเรียกว่าเกษตรปอแดงนะครับขณะนี้เราก็มาถึงช่วง เขาเรียกว่าที่น้ำท่วมถึง แก้มลิงนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ ก็จะมีการ ก่อสร้างสะพานนะครับ ที่เราเห็นอยู่สองข้างทางนะครับก็จะมีน้ำเอ่อ ครับ ขึ้นมาท่วม สองข้างทางนะครับที่เราเห็น ถ้าฝนตกหนักๆอีก ก็ถือว่าเป็นบริเวณ น้ำท่วมถึงนะครับหรือ หรือเขาเรียกเป็นภาษา สมัยใหม่ก็คือที่เรียกว่าแก้มลิงนะครับตรงนี้ ถ้าภาษาทางภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่า บุงนะครับ ช่วงนี้ จุดจุดบริเวณที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีน้ำท่วม ตรงบริเวณที่มีการเคลียร์ลิงนะครับอาจจะไม่มีการก่อสร้างต่อไปได้นะครับเพราะว่า น้ำน้ำท่วมไหลทาง จากจุด วิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตร ของยโสธรนะครับมาถึง อำเภอมหาชนะชัยนะครับช่วงนี้ ก็เป็นบริเวณน้ำท่วมถึง ซึ่งอยู่ติดลำ แม่น้ำชีนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้สองข้างทางก็มีน้ำท่วม พื้นที่หรือบริเวณที่จะมีการก่อสร้างขยาย พื้นผิว จราจรที่จะเป็นสี่เลนต่อไปนะครับ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่ สะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าขณะนี้ เราจะดูสภาพแม่น้ำ ชีนะครับ เราข้ามสะพานแม่น้ำชีมาแล้วก็จะเป็นตัวอำเภอ มหาชนะชัยนะครับตรงนี้ ก็ถือว่า ใกล้จะสิ้นสุดโครงการนะครับก็คือ จุดเริ่มต้นของโครงการก็คือสามแยก สามแยกอำเภอมหาชนะชัยนะครับคือเลี้ยวขวาเข้าไปในตัวอำเภอ เส้นทางนี้ก็เป็นตัวแค่เป็นเส้นทางผ่าน อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับขออภัยเพราะว่าแยกหนึ่งก็เป็นแยก ขณะนี้เราสิ้นเราอัปเดตมาก็หมดแล้วนะครับ สิ้นสุด โครงการ ที่ตัวอำเภอ ตามที่แอดมินได้เกริ่นมาแล้วนะครับก็คือสามแยก มหาชนะชัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนคลับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับที่เข้ามา ดูมาชม นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ